ตรงนี้นะครับก็คือจะสร้าง รั้วนะครับสไตล์ลอฟท์ นะครับ ก็คือจะเป็น ในส่วนของ เหล็ก นะครับ ก็จะทำตะแกรง ตะข่ายฉีกแต่ละช่องนะครับ มีทั้งหมดเนี่ย เก้าช่อง สุดไปตรงนู้นเลยนะครับ ก็เดี๋ยวจะ มารีวิวให้ดูทีหลังนะครับว่า ทำเสร็จแล้วเนี่ยหน้าตาจะเป็นยังไง แต่ว่าตอนนี้นะครับช่างกำลัง หล่อคานอยู่นะครับ อ่า หล่อคานให้ ยาวไปถึงฝั่งนู้นเลยนะครับ แล้วก็ตรงนี้ ส่วนของ ประตู ก็จะทำหนาขึ้นมาก็ช่างก็ก่อ บล็อกนะครับขึ้นมา ทั้งสองฝั่ง แล้วก็เดี๋ยวจะหล่อเสาขึ้นมาเอง นะครับ ก็เดี๋ยวมาคอยดูนะครับว่า พอเวลาเสร็จแล้ว หน้าตาจะเป็นยังไงนะครับ ตรงนี้นะครับก็คือช่างกำลังก่อบล็อกขึ้นมานะครับในวันนี้ แล้วก็ เทคาน เพิ่มขึ้นนะครับ ในฝั่งนู้น ตรงนี้นะครับก็คือ รั้วเนี่ยจะมีทั้งหมดเก้าล็อกนะครับ โดยที่ว่า ช่างทำคนเดียวนะครับ ก็ จะใช้เวลาหน่อยนะครับ แต่ว่า เราก็จะได้ บอกสไตล์หรือว่า สิ่งที่เราต้องการกับช่างได้ตลอดนะครับ ก็เดี๋ยวจะมาคอยดูกันนะครับว่า สไตล์ลอฟท์นะครับของ บ้านที่ มีเนิน คือจะเป็นถนนที่แบบไม่เท่ากันนะครับ ก็คือฝั่งนู้นจะเป็นด้านต่ำ แล้วก็ฝั่งนี้จะเป็นด้านสูง นะครับ จุดประสงค์ที่ทำก็คือป้องกัน น้ำไม่ให้ไหลเข้าบ้านนะครับ ก็เราก็จำเป็นที่จะต้องก่อฝั่งนู้นให้สูงขึ้นมาหน่อย ก็ต้องคอยดูตอนต่อไปนะครับ โดยสถานการณ์โควิดนะครับ ทำรั้วเสร็จประมาณหนึ่งปีนะครับ เพิ่งได้มา ดูรั้วนะครับ ก็เลยมาติดตั้งโซลาร์เซลล์ ใส่บ้านเลขที่ให้เรียบร้อยนะครับ ใส่ตู้จดหมาย อันนี้นะครับก็คือ รั้วที่ได้ทำไป งบประมาณก็ มากกว่า ห้าหมื่น บาทนะครับ โดยที่ว่าที่นี่ ราคาช่างจะถูกนะครับ ตรงนี้ก็ติดโซลาร์เซลล์ ทุกช่องเลยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ด้วยที่ว่าน้ำท่วมนะครับ น้ำท่วมเนี่ยข้างล่างก็จะเป็นคราบหมดเลย โอเคนะครับ ถ้าท่านใดนะครับ อยากนำลองไป ทำรั้วที่บ้านของตัวเองนะครับ อ่า แต่ว่าตอนนี้เหล็กแพงนะครับ เมื่อตอนที่ทำเนี่ยเหล็กยังถูกอยู่นะครับ งบประมาณก็มากกว่า ห้าหมื่น บาทนะครับ แต่ไม่ถึงแสนนะครับ มากกว่าหน่อยๆ โอเคครับ อ่า ตรงนี้นะครับ เรามาเทสระบบไฟ รั้วหน้าบ้านนะครับ เป็นไฟโซลาร์เซลล์ อ่า เดิน
ประมาณสามเมตร
เดินผ่านก็จะสว่างขึ้นทีละดวง ทีละดวงนะครับ นี่ ไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆ คราวนี้หน้าบ้านเราก็จะสว่างแล้วนะครับ อ่า เพิ่งติดตั้งเสร็จวันนี้เลย โอเค สวยงาม สว่างบ้านเดียว <laughs> หน้าบ้านสว่างบ้านเดียว